สวัสดีครับทา ทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินพิซซ่ากับหลานชายวันดีอีกรอบหนึ่งอ่าวันดีน้องกันนะครับ
ครับ
มากินกับ พิซซ่าวันนี้มาหาหลานนะครับ มี KFC ให้ทางหนึ่งด้วย อ่าชอบกินไหมแบบนี้ อย่างงึกหัวดิ <laughs> พูดพูด <laughs> เออเขินกล้องอ่ะพี่น้องนี่จัดไอพี่น้องให้หลานทางเทเลยเนาะ เทเลย เออ เออ มามาครับมาแซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง ดูเลย การกินเลย น่าอร่อย ชอบกินแบบนี้อ่ะถาดนี้นะ
เหม็น
อืม ว้าวมาเลย นี่มีทิชชู่ให้ด้วย KFC มันต้องเด็กกินผู้ใหญ่กินได้ไหม <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บเสยพี่น้องมามา กินชนหน่อย อืม อร่อยไหม อันนี้ไม่โรยเหรอ
หืม
โรยป่ะ
เบกะ
เนี่ยกินไหม ไม่กิน อันนี้โรยใส่ไก่ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
น่าจะได้
<laughs> มาหาหลานพี่น้อง มันร้อนเลย บำรุงเกาสักหน่อย เอาไหมกินนี่กินนี่ เอาไหมน้องมา เออ
เขากิน
เอาให้กินอืม นี่ หลานชายครับน้องกัน ให้ลุงชิมได้ไหม
ได้
โอ้โหแบบนี้มันมันแล้วกัน
เดี๋ยว
นี่ พี่น้อง ราดนี้ ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
บาร์บีก้า
เขาเรียกอะไรนะเฮียเนี่ยเนี่ย
บาร์บีเอ้ย
ผักชีเหรอ
ไม่กล้าพูดเลย อะไรนะ
<laughs> ก็พูดดิ
ว่ามันพูดได้เหรอมันมันยาเสพติด
อ๋อไม่ใช่
อันนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่กัญชานะ อืม อืม มันแบบ อร่อยไหม กิน
อร่อย
นี่ลองดู
น้ำหมดก่อน
เนื้อ
ฮะ
เขากินแบบผู้ดีพี่น้องร้านผมกินแบบผู้ดีกินให้หมดก่อน เอาไปคุยกับแก้วบองแล้วน่าจะอร่อย
ไก่ร้อน
พิซซ่า นี่เลยนะ
ร้อนไก่ร้อน
เรียกพี่น้องดิเรียกพี่น้องบอกว่า มากินข้าวด้วยกันครับพูดดิพูดไปไหม
อืมข้าวพูด
ก็พูดดิ
อืม
อืม
เอาไว้กินแล้วกัน
ทำไมไม่กินอ่ะ
อืม
กินนี่ก็ได้อะ เด็กก็กินแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ KFC กินนี้กินได้ไหม กินเอาไว้เออ
มันจะผักกิน
เดี๋ยวลุงกินหมดก่อนนะ อันนี้คืออะไรวะ
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปคืออะไร
ตั้งแต่ไก่เป็นชิ้นๆไม่มีกระดูก
นี่นะลุงกินเถอะ อืม
แซ่บเลยครับพี่น้อง
ครับ ยากเลยครับพี่น้อง ไก่ป๊อป ว้าว ลุงไม่กินซกมกจัง
หืม
ลุง น้ำจิ้มมีไหม
หืม
เอามานี่นี่
อืมกินกับลุงเก็บ
อืม อยากไหมกินน้ำเล็กหน่อย ปกติก็บ่กินหรอกวะ เงียบเสีย จัดให้ร้าน อันนี้ของพิซซ่าใช่ไหม
หืมใช่
ของพิซซ่าเอามาลองดูใส่ KFC ดิ ซอสเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
พิซซ่าจะอร่อยกว่า
อุ้ย พิซซ่าอร่อยกว่าใช่ไหม อืมใช่ ใช่จริงๆอร่อยกว่า ของพิซซ่าจะอร่อยกว่า เรียกไอ้กันดิเรียกเรียกไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิไอ้พิมพ์นะ
เรื่องภูมิพิมพ์เหรอ
อืม
อืมตรงสักกูไปมันไม่ดีเลย
อืม อร่อยฮะ มาชนหน่อยดิโอ้ ยนอืม อืม ทิชชู่นะ นี่คือไก่อะไร ไก่หนัง
เป็นแซ่บเนาะ ปกติกินไม่เรียกเลย
เรียกป๋ากินด้วยเรียก พูดดีๆพูดกินครับอืม นี่ ครับครับ
เดินอีกทีนึง
อันนี้กินเลย มันไม่ใช่กัญชาครับมันเป็น ใบอะไรที่หอมๆที่ใส่โรยตรงนี้ ไม่ใช่กัญชา
มันเหมือนมันเหมือนเหมือน
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่
อันนี้ ลงอิ่มก่อนนะเนี่ย อีกสักขาดีกว่ามั้ง อืม อืม อร่อย อืม ครับ ยืนให้หน่อย บีบให้หน่อย ดินให้หน่อย <laughs> ลิ้นให้หน่อย <laughs> ไม่ใช่เรา อืม อืม ร้อนๆสั่งมา ร้อนๆเลย เอ้า ไอ้ตัวนี้อะไร
อืมอันนี้อะไร
มันคือไก่อะไร
ไก่ยิ้มแซ่บ
อืม อื้อหือ กัน ฮะ นี่หมดนะ หมดนะ โอ้โหแกะให้หน่อยดิ
โอเค
นี่ต้องราดเยอะๆอย่างนี้หุ้ยร้อนไป
ดูไว้ไหน
กินเลย <laughs> เฮ้ยไม่ได้ทิ้งในนี้วางเนี่ย อ่ะ โอเคนะ ทำนี่พี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกชอบทุกการติดตาม เทียบที่กินไปหลายหรอกผู้เฒ่าแล้วไปร้านกินโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงหน่อยดิพูดเลย พูดดิ อะไร โอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ